เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ 22/2564 เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา ที่ห้องประชุมบุษราคัม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ 22/2564 ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้อง อำเภอทุกอำเภอ และหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม โอกาสนี้นายภาคิน ติรพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายโกพัส สมสาร รองปลัดเทศบาล เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ด้วยจังหวัดมหาสารคามมีรายงานพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลณวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคาม มีรายงานผู้ป่วยในระลอกเมษายนรวมทั้งสิ้นจำนวน 404 ราย อยู่ระหว่างการรักษา 47 ราย รักษาหายแล้ว 355 ราย มีผู้เสียชีวิต 2 ราย เพื่อเป็นการติดตามการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรค ได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับสถานการณ์ระบาดของโรคในระดับประเทศ และเพื่อเป็นการติดตามการดำเนินการฉีดวัคซีนในจังหวัด จึงได้จัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และคณะกรรมการอำนวยการการบริหารจัดการให้วัคซีนเข้าร่วมประชุม โดยมีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในทุกอำเภอ ทั้งนี้ในที่ประชุมมีมติสำคัญดังนี้ 1. ให้ปิดสถานศึกษาทุกแห่งในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์หรือปิดเป็นการชั่วคราว 14 วัน ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม 2564 2. ปิดการเข้าออกหมู่บ้านหมู่ 2 บ้านโนนมี่ และหมู่ 4 บ้านหนองบัว ตำบลบัวค้อ อำเภอเมืองมหาสารคาม เพื่อควบคุมการระบาดโควิด-19 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม ติดตามผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด เข้ารายงานตัวเพื่อประเมินความเสี่ยงและกักตัวเองที่บ้านเป็นเวลา 14 วันโดยเคร่งครัด 3. กำชับทุกภาคส่วนในการร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ให้เว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งพบว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงในการระบาดของโรค